การ crawl เนี่ยก็คือการที่ตัวบอทเนี่ยมันจะเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าเรามีลิงก์อะไรบ้างนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เพราะฉะนั้นตัว Google Bot นะครับมันจะมีตัวบอทเล็กๆ ชื่อว่าตัวบอท crawl นะครับเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของเรา แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า indexing นะครับก็คือเป็นการที่ตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันถูกเก็บอยู่ในฐานข้อมูลละนะครับ จากนั้นเนี่ยตัวเว็บไซต์ของเราก็จะถูกนำมาทำกระบวนของการ ranking นะครับอ่ะก็คือนำข้อมูลมาถูกจัดอันดับ เพราะฉะนั้นใน part ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราทำเว็บไซต์ของเราอะครับการจัดเรียงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการวาง site structure นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะช่วย support ในเรื่องของการทำกระบวนการตรงนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการ crawl หรือว่าการ crawling นะครับนี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือพื้นฐานสำคัญที่เราจะต้องทำให้ Google เข้ามาแล้ว Google สามารถจับข้อมูล